ขนมปังนุ่มนุ่มนวดมือได้อบได้ทั้งเตาอบหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันไส้ด้านในเป็นเปียกปูนใบเตยหอมๆส่วนด้านบนราดซอสกะทิมะพร้าวอ่อนไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยเริ่มที่การทำตัวขนมปังนำนมสดที่อุณหภูมิห้องมา หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร จะใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาและยีสต์ครึ่งช้อนชา ยีสต์เนี่ยจำเป็นต้องใช้นะคะ คนส่วนผสมนิดหน่อยให้พอเข้ากันพักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที นำชามผสมมาหนึ่งใบใส่แป้งขนมปังลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงกับ สองช้อนโต๊ะครึ่ง แป้งเค้ก เจ็ดสิบห้า กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามสิบหก กรัม หรือ สามช้อนโต๊ะ คนให้พอเข้ากัน จากนั้นทำหลุมตรงกลางไว้ นำไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากัน จากนั้นชั่งน้ำหนักมา ยี่สิบห้า กรัม หรือ สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในแป้ง กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ใส่นมผสมยีสต์ที่ตั้งทิ้งไว้ลงไป สังเกตดูนะคะ นมผสมยีสต์เนี่ยเมื่อตั้งทิ้งไว้เขาจะต้องมีฟองผุดขึ้นมาที่ผิวด้านบนแบบนี้นะ อาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ต้องมีค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ย อาจจะแปลได้ว่ายีสต์ตายหรือไม่ทำงานให้เปลี่ยนยีสต์ก่อนนำมาใช้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยขนมปังของเราจะไม่ฟูไม่นุ่ม ใส่นมผสมยีสต์ลงไปให้หมดเลย คนพอเข้ากัน แล้วใช้มือช่วยรวบรวบขยำแป้งให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน กวาดเอาพวกผงแป้งที่อยู่ด้านล่างโถผสมขึ้นมาให้หมด วางแป้งลงบนพื้นที่จะใช้นวด แผ่แป้งออกเล็กน้อย ใส่เนยจืดลงไป สองช้อนโต๊ะครึ่ง หรือประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด กรัม ใช้มือนวดแป้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ใครมีเครื่องนวดขนมปังก็สามารถใช้ได้นะคะ ช่วงแรกแป้งมันจะเลอะเลอะเขรอะๆนวดยากนิดนึง เดี๋ยวนวดๆไปสักพักนะเนยจะค่อยๆซึมเข้าไปในแป้ง มันก็จะเนียนขึ้น นุ่มขึ้น นวดง่ายขึ้น หลังนวดแป้งจะดูเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป้งจะไม่แฉะติดมือ แต่ก็ไม่แห้งจนเกินไป เมื่อลองดึงแป้งขึงดูจะสามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ประมาณนี้ แบ่งแป้งที่นวดแล้วออกเป็น สิบหก ก้อน แต่ละก้อนจะหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรัม นำแป้งแต่ละก้อนมารวบ คลึงกลม แป้งส่วนที่ยังไม่ใช้งานให้หาอะไรคลุมไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ นำถ้วยฟอยล์มาวันนี้ป้าใช้เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หก นะคะ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายแพ็คนี้เนี่ยป้าซื้อมา สามสิบสอง บาท ใช้ลายอื่นได้ใช้ไซส์อื่นได้ปรับขนาดขนมปังกันเอาเองนะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เด้อ นำขนมปังที่แบ่งและคลึงกลมแล้วใส่ลงไป โดยหนึ่งถาดป้าจะใส่ขนมปังสี่ก้อน หนึ่งสูตรจะได้ขนมปังออกมาสี่ถาดแบบนี้ หาอะไรคลุมนะคะ แล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หรือจนกระทั่งขึ้นฟูเป็นสองเท่า ระยะเวลาที่ใช้พักแป้งขึ้นกับสภาพอากาศด้วยนะ วันไหนฝนตกอากาศเย็นอาจจะต้องใช้เวลาพักแป้งที่นานขึ้น ถ้าวันไหนอากาศร้อนจัดก็อาจจะใช้เวลาพักแป้งน้อยลง หลังพักเดี๋ยวเรานำแป้งไปอบกันเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นที่การอบด้วยเตาอบนำขนมปังเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว อบขนมปังที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาที หรือจนกระทั่งสุก การอบป้าใช้ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ สังเกตดูที่ตัวสีของขนมปังด้วยนะ ถ้าผิวด้านบนเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้ว ขนมปังสุกดีแล้วก็นำออกจากเตาได้เลย เตาใครเตามันนะ เตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบที่แตกต่างกัน นี่ขนมปังที่ป้าอบสุกแล้วได้สีประมาณนี้จ้า เมื่อนำออกจากเตาให้รีบนำนมสดทาลงไปด้านบนของขนมปังที่ยังร้อนๆอยู่ นมที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นนมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท สำหรับการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนใช้นะ จากนั้นนำขนมปังเข้าอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาทีหรือจนกระทั่งสุก เครื่องใครเครื่องมันนะคะ แต่ละตัวเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาในการอบที่แตกต่างกัน เมื่อนำออกจากเตารีบทานมที่ผิวด้านบนของขนมปังในขณะที่ขนมปังยังร้อนๆอยู่ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เมื่อขนมปังเย็นสนิทแล้วเจาะรูสำหรับใส่ไส้ คว้านคว้านเนื้อขนมปังด้านในด้วยนะคะ อยากใส่ไส้มากก็คว้านเยอะๆกว้างๆ อยากใส่ไส้น้อยก็คว้านเล็กๆพอ ใช้เป็นด้ามช้อนไม้ในการเจาะใส่ไส้ก็ได้ค่ะ มันก็จะใหญ่ดี ถ้าทำกินเองไม่ซีเรียสอะไรมาก ใช้นิ้วเจาะลงไปก็ได้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ ขนมปังถ้ายังไม่ใช้งานให้ปิดฝาไว้ด้วยเด้อ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผิวของขนมปังจะแห้งแล้วก็แข็ง ถัดมามาทำตัวเปียกปูนเพื่อใส่เป็นไส้ด้านในกัน ใช้แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะครึ่งเทใส่ชามผสม แป้งมัน แปด กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สิบสอง กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ สิบห้า กรัม หรือประมาณ สอง ช้อนชานิดๆ ใช้มือขยำขยำผสมคลุกเคล้าส่วนผสมให้พอเข้ากัน บีบี้ตัวน้ำตาลปี๊บด้วยนะจ๊ะ ใส่น้ำปูนใสลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยทยอยใส่ทีละนิดแล้วนวดนะคะ ในระหว่างที่นวดเนี่ย บี้บี้ตัวเม็ดน้ำตาลปี๊บด้วย น้ำปูนใสใครทำไม่เป็นหาซื้อปูนแดงไม่ได้ สมัยนี้เขามีน้ำปูนใสสำเร็จรูปขายด้วยนะคะ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ใหญ่ๆมักจะมี หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ เมื่อเติมน้ำปูนใสจนหมดแล้ว นำส่วนผสมที่ได้มากรอง ถ้ามีน้ำตาลปี๊บที่เป็นเม็ดๆอยู่ก็บี้บี้ลงไปให้หมด สุดท้ายใส่น้ำใบเตยลงไป สี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำใบเตยเนี่ยป้าใช้ใบเตย สามถึงสี่ ใบปั่นกับน้ำ หกสิบ มิลลิลิตร กรองด้วยผ้าขาวบางแล้วก็ตวงมาใช้งานนะจ๊ะ ตั้งไฟกลาง คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนที่ก้นกระทะหรือก้นหม้อ นี่เห็นยัง เริ่มมีแป้งจับตัวเป็นก้อนๆแล้ว เมื่อได้ส่วนผสมลักษณะแบบนี้ให้รีแก๊ส ใช้ไฟอ่อน จากนั้นค่ะ กวนตลอดเวลานะ กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสม ข้น ใส เดือดเบาๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมป้าได้ที่แล้วนะ เห็นไหม ตัวแป้งเขาจะดูใสขึ้น เดือดเบาๆ ความหนืดของตัวเปียกปูนจะอยู่ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ข้นมากนะ ยกลงจากเตา ถ่ายใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบ แล้วคอยแวะเวียนมาคนเป็นระยะๆจนกระทั่งส่วนผสมหายร้อน นำเปียกปูนที่ได้ใส่ถุงบีบแล้วพักไว้ก่อน ตอนนี้นะมาทำตัวกะทิสำหรับราดขนมปังกัน ใช้กะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำมะพร้าว หกสิบ มิลลิลิตร น้ำ สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สิบห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีก หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่ง หยิบมือ แป้งกวนไส้ สิบสอง กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ แต่แป้งข้าวโพดตัวซอสมันจะคืนตัวไวกว่าแป้งกวนไส้นะคะ สุดท้ายใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่หั่นเป็นเส้นๆลงไป สามสิบ กรัม เพิ่มได้ลดได้ คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นและเดือดเบาๆ เมื่อส่วนผสมเดือดเบาๆแบบนี้แล้วปิดเตาได้เลย ส่วนผสมเขาจะข้นหนืดประมาณนี้นะคะ นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ชาม แปะถุงแกงหรือแรปพลาสติกด้านบนให้แนบไปกับตัวซอสเลยนะ แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เมื่อทุกอย่างพร้อมและเย็นสนิทแล้ว บีบเปียกปูนใส่ลงไปในขนมปัง ขนมปังหนึ่งก้อนกลมๆที่ป้ากำลังบีบอยู่นี้ จะใช้เปียกปูนประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กรัม เท่ากับว่าขนมปังหนึ่งถาดจะใช้ตัวเปียกปูนประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ กรัม ถ้าใครทำแล้ว เอ๊ะป้าทำไมหนูใส่ไส้ได้น้อยจัง ขนมปังหนึ่งก้อนเนี่ย หนูใส่ไส้ได้แค่ไม่กี่กรัมเอง นั่นแปลว่าหนูเจาะรูขนมปังเล็กเกินไปนะคะ ถ้าเจอปัญหานี้ล่ะก็ง่ายๆเลย แค่คว้านขนมปังให้กว้างขึ้น จะได้ใส่ไส้ได้มากขึ้นจ้า เมื่อใส่ไส้เรียบร้อยแล้ว กลับมาที่กะทิที่เราพักไว้จนกระทั่งเย็นสนิท คนๆตัวซอสกะทิซะหน่อยให้เข้ากันนะคะ ซอสกะทิเมื่อเย็นตัวลงเขาจะข้นขึ้นประมาณนี้นะคะ ใครทำแล้วข้นเกินไปสามารถลดปริมาณแป้งกวนไส้หรือว่าแป้งข้าวโพดได้ แต่ป้าไม่แนะนำให้ทำตัวซอสเหลวมากนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อราดบนขนมปังแล้วเนี่ย เดี๋ยวขนมปังมันจะแฉะ ตักตัวซอสกะทิราดลงไปด้านบนของขนมปังได้เลย ขนมปังหนึ่งถาดป้าจะใช้ซอสกะทิประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัม อยากให้ตัวซอสกะทิปิดเนื้อขนมปังให้ทั่วๆก็สามารถใช้พายหรือใช้ช้อนช่วยปาดได้นะคะ แต่ว่าป้าจะไม่ปิดหมดนะ ป้าอยากโชว์เนื้อของขนมปังด้วย ด้านบนป้าจะโรยงาขาวที่คั่วแล้วลงไป ไม่มีงาขาวไม่ใส่ได้แต่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความอร่อยได้ดีมาก การโรยงาขาวจะโรยให้ทั่วๆ หรือโรยเป็นหย่อมๆก็แล้วแต่ จากนั้นค่ะถ้าใครมีใบเตยเหลืออยู่ก็นำมาปักตกแต่งได้ตามชอบ เดี๋ยวถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบขนมปังหนึ่งสูตร สามสิบสามบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบเปียกปูนหนึ่งสูตร สิบบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบซอสกะทิมะพร้าวอ่อนหนึ่งสูตร ยี่สิบห้าบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ ถาดและฝาสี่ชุด ยี่สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ งาขาวที่ใช้โรยด้านบนตีไปสามบาท เอาต้นทุนวัตถุดิบเมื่อสักครู่มารวมกันจะได้อยู่ที่ เก้าสิบแปดบาทกับเก้าสตางค์ หนึ่งสูตรทำได้สี่ถาด ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถาดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสองสตางค์ ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าใบเตยที่ใช้ตกแต่ง ค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่าจีปาถะอื่นๆนะ ต้นทุนเท่านี้ขายกี่บาทดี ช่วยกันคอมเมนต์บอกป้าหน่อย ขนมหลังทำเสร็จแล้วป้าใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้หนึ่งคืน เมื่อนำออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ ขนมปังเขาแข็งขึ้นนะ ให้ตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นให้คลายเย็น จากนั้นค่อยกินค่ะ เนื้อขนมปังจะกลับมานิ่มแล้วก็อร่อยเหมือนเดิม ป้าทดลองเก็บไว้ในตู้เย็นแค่หนึ่งคืนนะคะ ไม่ได้เทสนานกว่านี้เพราะว่ามันหมดแล้ว เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า